เล่าตอนที่เป็นสิวหนักๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นแบบเศร้ามากค่ะต้องยกกระจกออกไปจากห้องเลยแต่ว่า
เออ ไม่กล้าส่องกระจกเลย
ไม่กล้าส่องใช่รู้สึกแบบจิตใจไม่ค่อยดีแต่ว่าเวลาเรามากดสิวนี้ใช่ไหมคะพี่ๆคือเขาแบบน่ารักคือเขาจะบอกเออถ้าเจ็บอะให้แบบว่าให้บอกว่าพักก่อนได้เขาก็จะแบบไม่กดย้ำๆแต่ว่าพอเราแบบสักพักก็แบบว่าชวนคุยชวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอ่ะพอเริ่มรู้สึกหายเจ็บตรงนี้อ่ะลองเปลี่ยนตรงนี้หน่อยแล้วก็ลองเปลี่ยนตรงนี้ดูอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อืม อืม อ่า <laughs> เปลี่ยนที่จะได้ไม่เจ็บหนักเลยนะอ่า
ใช่แล้วก็ช่วยช่วยกันไปเราก็ช่วยพี่เขาพี่เขาก็ช่วยเราอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเออถ้ากดแบบไม่หมดครั้งนี้เดี๋ยวครั้งหน้ามันก็จะเหมือนแบบเหมือนเราเอามาถมถมถมกันเรื่อยๆแบบค่อยๆกดกันไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่มันก็ดีขึ้นใช่ค่ะ
อ่า อืมอืมอืม แล้วก็ อ่าดูแลตัวเองร่วมด้วยใช่ไหมพี่แนะนำให้นะอ่า
ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนปลอกหมอนด้วยแล้วก็กินอาดีท็อก
อ่า
ใช่แล้วก็จะมีอีกอันนึงโปรไบโอติกตอนเช้า
ใช่ตัวนี้จะเติมจุลินทรีย์ให้กับลำไส้แล้วก็จะลดการเกิดสิวใหม่ด้วยแล้วก็ทำให้ผิวเราแบบเนียนนุ่มลื่นด้วย
ใช่ก็ค่อยๆเปลี่ยนไปกินด้วยทาด้วยก็มากดด้วยรักษาด้วยแล้วก็จะมีอบอะไรนะคะที่เป็น
อ่าฮะ ใช่ ฉายแสง
อ่าด้วยค่ะ
ฉายแสงมันจะทำให้สิวแห้งหายเร็วคือถ้าสิวเราหายช้ามันจะเหลือรอยแผลเป็นรอยแดงรอยดำแล้วก็หลุมสิวสุดท้ายเดี๋ยวถ้าสิวเราแห้งปุ๊บมันก็เหลือหน้าเราก็ไม่ใสอยู่ดีเพราะฉะนั้นการฉายแสงจะทำให้หน้าเรา สิวหายเร็วขึ้นแล้วก็หน้าใสขึ้นเนาะ
ใช่ตอนนี้ก็แบบออกบ้านแบบว่าหน้าสดได้บ้างแล้วแบบว่าเออทาลิปแล้วก็ไปได้เลยถ้ารีบ
เออตอนนี้แบบมั่นใจ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นสิวนะคะต้องมาที่
ๆคลีโอคลินิกค่ะใช่
คลีโอเลยนะใช่มีหลายสาขาทั่วประเทศแล้วก็ทักปรึกษาทางแชทได้ตลอดเลยอย่าลืมติดตามความรู้ดีๆในช่อง
ใช่
TikTok เยอะเลยนะคะแล้วก็มีอะไรถามกันมาใน TikTok ได้เลยค่ะบ๊ายบายค่ะ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ 20 ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะ ปรึกษาฟรีทัก inbox เพจคลีโอเลยจ้า ระวังแมวลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ